ฮัลโหล
อ่าเดี๋ยวมาตัดสายแรงดันน้ำมันให้พี่ๆกันนะคะ อันนี้สั่งมา ห้า เมตรเลยนะทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะตัดให้ ห้า เมตรเลยเนาะนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสินค้าจากโปรโมชั่นใน TikTok Shop นะ เมตรละเท่าไหร่อะพี่
เมตรละสามสิบบาทครับ
โอ้โหสามสิบบาทนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็จะตัดส่งให้ลูกค้านะคะ กดได้เลยก่อนสิ้นเดือนนี้นะ เพราะว่าถ้าหมดสิ้นเดือนนี้แล้วนะคะ จะไม่ได้โปรส่งฟรีละเด้อสามแล้วค่ะนะคะ
จะหมดเลยเนี่ย
ใช่ เตรียมจะหมดอีกแล้ว
สี่นะครับ
ห้าครับ
อือหือ
ห้าเมตร จัดให้
ใจหายแล้วครับ
โอ้ยตั้งใจหาย
<laughs> ลงตัดนิ้วนะเลือดขาเลือดติดเลยมึงเอ้ย โอเคนะครับ ใครสนใจสั่งมาได้นะครับ เมตรละสามสิบบาทนะครับ